5 ถัง เสร็จภารกิจ วันอาทิตย์ <laughs> ไป กลับบ้านกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดคลิปมาด้วยการเก็บผลไม้ป่า การเก็บเบอร์รี่ป่าที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานก่อนนะคะ ได้ เห็นประกาศนะคะในเพจ Royal Thai Embassy Helsinki นะคะ ซึ่งเป็นสถานทูต ไทยในกรุงเฮลซิงกินั้นนะคะ ได้ลง อัปเดตข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับ แรงงานไทยที่จะเดินทางมาเก็บเบอร์รี่ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นั้น มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีแนวทางปฏิบัตินะคะ ในการที่จะเตรียมตัวหรือการเดินเรื่องยื่นวีซ่านั้นต้องมี อะไรข้อมูลใหม่ๆอัปเดตบ้าง วันนี้แม่น้องตูลี่ก็จะมาขออัปเดตนะคะ แล้วก็อ่านข่าวตามเนื้อหาที่ได้ รับแจ้งมารับทราบมานะคะ ในเพจ The Standard ค่ะทุกคน ซึ่งในหัวข้อ มีหัวข้อเขียนว่าอัปเดต เก็บเบอร์รี่ป่าที่ฟินแลนด์ต้องมีสัญญาจ้างงาน พร้อมขอใบอนุญาตทำงานตามฤดูกาล ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2525 เป็นต้นไป ฟินแลนด์จะบังคับใช้กฎระเบียบใหม่ที่กำหนดให้แรงงานต่างชาติที่จะมาเก็บเบอร์รี่ ต้องมีสัญญาจ้างงานและขอใบอนุญาตการทำงานตามฤดูกาลก่อนเดินทางเข้าประเทศ ก่อนหน้านี้แรงงานไทยและแรงงานเวียดนามจำนวนมากใช้วีซ่าท่องเที่ยวเชงเก้นเพื่อเข้ามาเก็บเบอร์รี่ป่าเป็นระยะเวลานานสูงสุด 3 เดือน ซึ่งอย่างไรก็ตามมีความกังวลเกี่ยวกับสภาพการทำงาน รายได้ต่ำ และการถูกแสวงหาผลประโยชน์ รวมถึงบางกรณีที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ รัฐบาลฟินแลนด์ประกาศตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2024 ว่าการเก็บเบอร์รี่ป่าควรเป็นงานตามฤดูกาลที่มีสัญญาจ้างงานอย่างเป็นทางการ ทำให้ต้องมีการแก้ไขกฎหมายดังกล่าว มาตรการใหม่นี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติงานของรัฐบาลฟินแลนด์ในการป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงานต่างชาติ และจะมีการติดตามผลกระทบของกฎหมายนี้อย่างใกล้ชิด หากจำเป็นอาจมีมาตรการเพิ่มเติมเพื่อป้องกันปัญหาในภาคอุตสาหกรรมเก็บเบอร์รี่ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่มีผลกระทบต่อชาวฟินแลนด์ที่ต้องการเก็บเบอร์รี่ป่าและขายด้วยตนเอง ซึ่งอย่างไรก็ตามประเด็นดังกล่าวเป็นผลสำเร็จของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่ปรับความเข้าใจและรณรงค์ส่งเสริมให้รัฐบาลฟินแลนด์ใช้กฎหมายการจ้างงานตามฤดูกาลแก่แรงงานเก็บเบอร์รี่ เพื่อป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบและการค้ามนุษย์ต่อแรงงานอย่างยั่งยืน อันเป็นไปตามพันธกิจของกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลและปกป้องผลประโยชน์ของคนไทยในต่างแดน อ้างอิงจาก Scan Asia The Standard News เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนตามเนื้อหาข่าวที่ได้อ่านให้เพื่อนๆฟังเนาะ ในช่องของพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินนะคะ ก็ขอเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้สำหรับแรงงานไทยที่จะเดินทางมาเก็บเบอร์รี่ป่าที่ประเทศฟินแลนด์หรือว่าประเทศสวีเดนในปี 2525 ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โดยหลายๆบริษัทหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็เริ่มดำเนินการ ทำเรื่องขอยื่นวีซ่าเนี่ย บางบริษัทเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม มกราคม กุมภาพันธ์ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ย หลายๆภาคส่วนก็น่าจะดำเนินการเสร็จเกือบ 100% แล้วนะคะ ในคลิปที่ลงให้เพื่อนๆเห็นนั้น ก็เป็นคลิปของคุณตานะคะ ที่มาเก็บเบอร์รี่ป่ากับพวกเราเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วค่ะทุกคน ในเนื้อหาในเรื่องการทำงานเก็บเบอร์รี่ป่านั้น หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นงานที่เบาสบายแล้วก็ได้เงินเยอะนะคะ วันนี้ก็จะ ขอมาพูดย้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยเนาะ ในส่วนของการทำงานเก็บเบอร์รี่ป่า ของพวกเราที่พวกเราทำอยู่เนี่ยก็คือเราเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์ในการเก็บเบอร์รี่ป่าหรือว่าลูกแดงลูกดำที่เราเรียกกันจนชิน คุ้นหูเนี่ยก็คือเราเก็บเองขายเองแล้วเราก็จะเก็บขายให้ลูกค้าโดยตรง ซึ่ง เราจะขายแบบทำความสะอาดแล้วนั่นหมายความว่าเราเก็บเบอร์รี่มาจากป่าแล้วเราก็ต้องมานั่งคัดทำความสะอาดแล้วขายให้ลูกค้าในถังละ 50 ยูโร ซึ่งตั้งแต่ปีแรกที่แม่น้องตูลี่เริ่มเก็บมาเนี่ยก็ขายถังละ 50 ยูโรตลอดเลยค่ะทุกคน จะขึ้นจะลงยังไงก็ยังยืนยันที่จะขายอยู่ที่ 50 ยูโร ก็ต้องดูว่าปีนี้เนี่ยผลไม้ป่ามันจะดกหรือเปล่า เราจะอาจจะมีการขึ้นราคาไหม อาจจะเป็นถังละ 55 ยูโรก็ได้นะคะ ซึ่ง 55 ยูโรหรือว่า 50 ยูโรต่อถังเนี่ย เมื่อตีเป็นเงินไทยแล้วนะคะทุกคนมันก็จะอยู่ที่ถังละประมาณ 1,900 ถึง 2,000 บาทตามค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนในแต่ละช่วงเวลานั้นๆนะคะ ถามว่าถ้าตีเป็นกิโลถังนึงเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ที่เราขายถังขาวๆกันที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะคะถังหนึ่งนะคะก็ถ้าเรียกตามความจุมันก็อยู่ที่ 10 ลิตร แต่เมื่อเราขายเป็นกิโลก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 กิโลนะคะ 5-6 กิโลเนาะตีไปกิโลละ 10 ยูโร ถ้า 5 กิโล กิโลละ 10 ยูโรก็นั่นหมายความว่าค่าเงินตอนนี้อยู่ที่ 36 บาทต่อ 1 ยูโร เราก็จะได้ถังละประมาณ3กิโลละ 360 บาท กิโลละ 360 บาท ตามวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บลูกแดงหรือว่า ลูกลิงอนแบรี่นะคะ จะเก็บหลังจากเก็บลูกบลูเบอรี่เสร็จแล้วนะทุกคน ช่วงเดือนประมาณเดือน กันยายนนะคะ เก็บลูกนี้เนาะ นั่นหมายความว่าแรงงานไทยที่จะมาก็จะมาเก็บตั้งแต่แรกเลยเก็บลูกสีเหลืองๆนะคะ ลูกสีเหลืองตัวนี้คือการใช้มือเก็บ วันนี้คุณแม่น้องตุลี่ไม่ได้ลงวิดีโอให้ดูเนาะ และหลังจากนั้นก็จะเก็บ ลูกดำซึ่งเป็นลูกบลูเบอรี่ที่เราเรียกกัน แล้วก็จะเก็บลูกแดงก็คือเจ้าลูกตัวนี้แหละค่ะ แต่แรงงานไทยที่มาเก็บนะคะ จะเก็บโดยการ เรียกตามภาษาที่เพื่อนๆพี่ๆน้องที่มาเก็บเขาจะเรียกว่าการตีหมากไม้เนาะ ตีโดยการใช้คราดตีแล้วก็ใส่ถังเดินยาวเลยค่ะ ช่วงไหนที่เจอป่าดกๆบริเวณไหนลานตรงไหนที่แบบป่าดีๆกว้างๆนะตีแป๊บเดียวก็ได้เต็มถังค่ะทุกคน ซึ่งแรงงานไทยก็จะขายเป็นกิโลนะคะถ้าได้ข้อมูลมาไม่ผิดจากรุ่นพี่ที่เคยมาเก็บแล้วไปเจอกันกับแรงงานไทยในป่าเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเก็บขายเป็นกิโลแบบไม่ทำความสะอาดเนาะจะตีใส่ถังแล้วก็จะเทใส่ถุงกระสอบแล้วก็จะแบก เดินออกไปตำแหน่งที่จอดรถไว้นะคะโดยบางที่อาจจะติดทางใหญ่นะคะเดินสะดวกนิดนึงไม่ต้องเดินไกลแต่ถ้าป่าไหนที่มัน ต้องปีนขึ้น เขาเรียกว่าอะไรเดินขึ้นเขาเดินขึ้นป่าที่มีความสูงความชันแล้วก็ป่ามันรกมันทึบความยากลำบากมันเกิดขึ้นทันทีค่ะทุกคนเนื่องจากผลไม้ไม่ได้หนักแค่5กิโลนะคะเราเข้าไปในป่าแล้ววันหนึ่งเนี่ย ความต้องการความหวังที่เราจะเก็บได้ ก็คือเราต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุด อาจจะวันละ50วันละ100โลหรือวันละ150กิโลก็แล้วแต่เพื่อให้มันเพียงพอกับค่าใช้จ่ายในแต่ละวันค่าเช่ารถค่าอาหารค่าอยู่ค่ากินนะคะเมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วค่ะทุกคนก็ต้อง คลิปอาจจะยาวเกินไปเนาะพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินขอเป็นกำลังใจให้แรงงานไทยในปีนี้ค่ะทุกคนเจอกันในช่วงเดือน กรกฎาแน่นอนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ